ถ้าพูดถึงชื่อของคาเซมิโร่ ชื่อของเขาไม่ใช่แค่นักเตะธรรมดา แต่คือกองกลางตัวรับระดับโลก แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลายสมัย และหนึ่งในนักเตะที่เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการฟุตบอลยุโรป วันที่เขาย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยความหวัง ความคาดหวัง และคำถามว่า เขาจะเป็นคนที่พาปีศาจแดงกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งได้หรือไม่ แต่ในวันนี้คำตอบกำลังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าคาเซมิโร่จะอำลาสโมสรหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะคนหนึ่ง แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในสนามและนอกสนาม และจากนี้ไป เรื่องราวของคาเซมิโร่กับโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะถูกเขียนเป็นบทสุดท้าย ที่เต็มไปด้วยทั้งความสำเร็จ และคำถามที่ยังคงถูกพูดถึงจนถึงวันนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่า กดดันที่สุดในรอบหลายปี เอริกเทนฮากเพิ่งเข้ามารับงาน พร้อมภารกิจฟื้นฟูทีมที่สูญเสียตัวตน และขาดความแข็งแกร่งในแดนกลางอย่างรุนแรง แผนแรกของสโมสรชัดเจนมาก พวกเขาต้องการกองกลางระดับท็อปที่สามารถเป็นศูนย์กลางของทีมในระยะยาว ชื่อของแฟรงกี้เดยองคือเป้าหมายหลัก ตามมาด้วยเดแคลนไรซ์แต่การเจรจาทั้งหมดล้มเหลว ขณะเดียวกัน ฤดูกาลใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นใน สอง เกมแรก ยิ่งตอกย้ำปัญหาอย่างชัดเจน แพ้ไบรตันคาบ้านก่อนจะโดนเบรนท์ฟอร์ดถล่ม สี่ศูนย์ โดยแดนกลางที่มีเอริกเซนและเฟร็ดไม่สามารถรับมือกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกได้เลย ในเวลานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกมากนัก พวกเขาต้องการนักเตะที่พร้อมใช้งานทันที ไม่ใช่โปรเจกต์ระยะยาว และนั่นคือจุดที่ชื่อของคาเซมิโร่ปรากฏขึ้น กองกลางตัวรับวัย สามสิบ ปีจากเรอัลมาดริดแชมป์ยุโรป ห้า สมัย ผู้นำในห้องแต่งตัว และนักเตะที่รู้จักคำว่าเกมใหญ่เป็นอย่างดี ดีลนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ค่าตัวราว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ ค่าเหนื่อยระดับสูง และสัญญาระยะยาว หลายคนมองว่านี่คือดีลที่แพงเกินไป แต่ในสถานการณ์ตอนนั้นมันคือการเดิมพันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องทำ ทันทีที่คาเซมิโร่ลงสนาม สิ่งแรกที่แฟนบอลสังเกตเห็นคือ ความนิ่งและประสบการณ์ เขาไม่ใช่นักเตะที่เล่นหวือหวา แต่ทุกการยืนตำแหน่ง ทุกการตัดบอล และทุกจังหวะเข้าปะทะทำให้แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูมีระเบียบขึ้นอย่างชัดเจน บทบาทของเขาไม่ได้จำกัดแค่เกมรับ แต่ยังช่วยปลดปล่อยบรูโน่ แฟร์นันด์สและนักเตะเกมรุกคนอื่น ให้เล่นได้อย่างอิสระมากขึ้น ผลลัพธ์คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมที่แข่งขันได้ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง จบฤดูกาลด้วยอันดับ สาม คว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกและเข้าชิง เอฟ เอ คัพ ไฮไลท์สำคัญที่สุดคือแชมป์คาราบาวคัพโทรฟี่แรกของสโมสรในรอบหลายปี และประตูเปิดหัวในรอบชิงที่คาเซมิโร่ยิงใส่นิวคาสเซิล ประตูนั้นไม่ใช่แค่ประตูธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ว่าเขามาเพื่อพาทีมชนะจริง ๆ ในช่วงเวลานั้นคำวิจารณ์แทบทั้งหมดหายไป หลายคนเริ่มพูดว่านี่คือดีลที่คุ้มค่า และคาเซมิโร่คือฟันเฟืองสำคัญของยุคเทนฮาก แต่ฟุตบอลไม่เคยตัดสินอะไรจากแค่ฤดูกาลเดียว ฤดูกาลถัดมาภาพของคาเซมิโร่เริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน อายุที่มากขึ้นเริ่มส่งผลต่อสไตล์การเล่น จังหวะเข้าสกัดที่เคยแม่นยำเริ่มช้าลง การไล่เพรสซิ่งไม่เฉียบเหมือนเดิม ในพรีเมียร์ลีกที่ทุกจังหวะตัดสินกันด้วยเสี้ยววินาที ความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยกลับถูกขยายให้เห็นอย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้นค่าเหนื่อยระดับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เริ่มถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึง ทุกครั้งที่ฟอร์มของเขาดรอปลง เมื่อเซอร์จิม รัตคลิฟก้าวเข้ามาเป็นผู้ร่วมถือหุ้น เขาพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า นักเตะบางคนไม่ดีพอและรับค่าเหนื่อยสูงเกินจริง แม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ทุกคนรู้ว่าคาเซมิโร่คือหนึ่งในนักเตะที่ถูกจับตามอง จุดแตกหักสำคัญคือเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้คริสตัลพาเลซ สี่ศูนย์ หลังเกมนั้นเจมี่ คาราเกอร์พูดประโยคที่ดังไปทั่วโลกฟุตบอลว่า ออกจากฟุตบอลก่อนที่ฟุตบอลจะทิ้งคุณไป คาเซมิโร่ถูกดรอปหลุดจากตัวจริง และเริ่มถูกตั้งคำถามว่านี่คือจุดจบของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหรือไม่ จากฮีโร่ในฤดูกาลแรกเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของปัญหาเชิงโครงสร้าง ทั้งเรื่องอายุ ค่าเหนื่อย และการวางแผนระยะยาวของสโมสร และนี่คือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด ในเส้นทางของคาเซมิโร่กับปีศาจแดง หลังจากถูกวิจารณ์อย่างหนัก หลายคนเชื่อว่าเส้นทางของคาเซมิโร่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เขาหลุดจากทีมตัวจริงอย่างต่อเนื่องในบางช่วง ถึงขั้นไม่ได้อยู่ในลำดับต้นๆของผู้จัดการทีม รูเบน อโมริมเคยให้สัมภาษณ์ว่า คาเซมิโร่เคยถูกมองว่าอยู่หลังดาวรุ่งอย่างโทบี้ คอลเลียร์ในลำดับการเลือกใช้งานสำหรับนักเตะระดับแชมป์ยุโรปหลายสมัย นี่คือสถานการณ์ที่ยากจะยอมรับ แต่สิ่งที่คาเซมิโร่เลือกทำไม่ใช่การออกมาโต้ตอบ ไม่ใช่การสร้างดราม่า และไม่ใช่การเรียกร้องโอกาสผ่านสื่อ เขาเลือก เงียบ และทำงาน รายงานจากภายในสโมสรระบุว่าคาเซมิโร่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ซ้อมหนักที่สุด ปรับสภาพร่างกาย ลดน้ำหนัก และพยายามเพิ่มความฟิตให้เข้ากับจังหวะพรีเมียร์ลีกอีกครั้งทีละนิด ฟอร์มของเขาเริ่มกลับมา การยืนตำแหน่งนิ่งขึ้น การอ่านเกมดีขึ้น และประสบการณ์ที่เขามีเริ่มกลายเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าภาระ ในเวทียุโรป โดยเฉพาะยูโรปาลีก คาเซมิโร่กลับมาเป็นตัวหลัก ลงเล่นทุกนัดในรอบน็อกเอาท์ รวมถึงนัดชิงชนะเลิศ นี่คือช่วงเวลาที่เขาพิสูจน์ว่าต่อให้ความเร็วลดลง แต่สมองฟุตบอลยังคงอยู่ในระดับสูงสุด เมื่อฟอร์มของคาเซมิโร่กลับมาดี คำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นทันที ทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงยังตัดสินใจไม่ใช้ออปชั่นต่อสัญญา คำตอบไม่ได้อยู่ที่คุณภาพในสนามเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ทิศทางของสโมสร ภายใต้การบริหารของเซอร์จิม แรดคลิฟ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเข้าสู่ยุครัดเข็มขัด ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และแก้ไขโครงสร้างค่าเหนื่อยที่บิดเบี้ยวมานานหลายปี ค่าเหนื่อยของคาเซมิโร่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ คือภาระที่สวนทางกับแนวคิดนี้โดยสิ้นเชิง แม้เขาจะกลับมาเล่นดี แต่การต่อสัญญาออกไป หมายถึงการผูกมัดค่าใช้จ่ายมหาศาลกับนักเตะวัย สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ปี ซึ่งขัดกับแผนสร้างทีมระยะยาว การตัดสินใจไม่ต่อสัญญายังช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความยืดหยุ่นในตลาดนักเตะ สามารถเดินหน้าล่ากองกลางรุ่นใหม่อย่างเอเลียต แอนเดอร์สัน คาร์ลอส บาเลบา หรืออดัม วอร์ตันได้อย่างจริงจัง นี่ไม่ใช่การปฏิเสธคุณค่าของคาเซมิโร่ แต่เป็นการเลือกโครงสร้างเหนือชื่อเสียง ในแถลงการณ์ของคาเซมิโร่เขาย้ำชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เวลาของการบอกลา ยังมีอีกหลายเดือนและอีกหลายความทรงจำที่ต้องสู้ไปด้วยกัน คำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพและความเคารพต่อสโมสร แม้รู้ดีว่าบทสุดท้ายกำลังใกล้เข้ามา เมื่อมองย้อนกลับไป เส้นทางของคาเซมิโร่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีทั้งช่วงพีค ช่วงตกต่ำ และช่วงที่ถูกตั้งคำถามอย่างหนัก แต่เขาเคยเป็นผู้นำในสนาม เคยช่วยพาทีมคว้าแชมป์ และเคยเป็นตัวอย่างของนักเตะที่ไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ บางครั้งนักเตะไม่ได้ถูกจดจำจากฟอร์มในวันสุดท้าย แต่ถูกจดจำจากทัศนคติ ความทุ่มเท และผลกระทบที่เขาทิ้งไว้ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คาเซมิโร่อาจไม่ใช่คำตอบระยะยาว แต่เขาคือบทเรียนสำคัญของยุคเปลี่ยนผ่านสโมสร และเมื่อถึงวันที่เขาเดินออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด ชื่อของคาเซมิโร่จะยังคงถูกพูดถึงในฐานะนักเตะที่เคยแบกรับความคาดหวังอันหนักหน่วง และยืนหยัดจนถึงวินาทีสุดท้าย หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ